นะครับหลังจากเราเอากระจกออกไปแล้วนะครับเราก็จะมาหาความสัมพันธ์ระหว่างระยะวัตถุกับระยะภาพ ครับ ก็โดยการเอาเข็มหมุดออกครับเข็มหมุดออกหรือบางคนจะลากก่อนก็ได้นะครับเข็มหมุดออกเราจุดไว้แล้วครับจุดที่เข็มหมุดอยู่ ครับ ออกไปนะครับ แล้วก็ลากนะครับอันนี้เป็นราศีอะไรเอ่ยครับ ครับลาก ให้ตรงกัน นะครับ ลากมาแล้วครับ อันนี้คือรังสีตกกระทบนะครับ สีตกกระทบมาอันนี้คือรังสีสะท้อนก็ลากออกมา ลากออกมา สีสะท้อน ครับสีสะท้อนครับ วัตถุประสงค์ของนี้คือเราต้องหาระยะ อะไรครับ ระยะวัตถุกับระยะ ภาพว่ามีความสัมพันธ์กันอย่างไร นะครับ ระยะวัตถุก็คือระยะนี้นะครับลากมาเลยครับไม่ได้ฉากกับกระจกนะครับ นี่คือระยะวัตถุ นี่คือระยะวัตถุครับย้ำว่ามุมนี้ต้องตั้งฉากนะครับเป็นระยะวัตถุ ได้ฉากไหมครับ ต่อมานะครับต้อง ภาพที่เกิดจะเห็นว่ามันภาพเกิดมาอยู่ข้างหลังกระจกนี้ใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นเราก็ต่อแนวรังสี มุมนี้ มุมตกกระทบกับมุมสะท้อนเท่ากันนะครับ มุมตกกระทบกับมุมสะท้อนเท่ากัน แล้วเราก็ต่อแนว นะครับต้องให้ได้ฉากนะครับย้ำว่าต้องให้ได้ฉาก ต่อแนวไป การต่อ ต่อแนวรังสีนี้เราจะใช้เส้นปะนะครับ ต่อไปเลยนะครับต่อไป เรา ครับ ทีนี้แนวรังสีสะท้อนครับก็ต่อแนวไปครับต่ออีกตัวหนึ่ง ครับต่อไปเรื่อยนะครับ ต่อแนว ต่อแนว ต่อแนวไปนะครับ ทีนี้เราก็มาดูกันนะครับว่า ระยะไหนระยะวัตถุ จากนี้ไปถึงกระจกเป็นระยะวัตถุนะครับ ระยะ วัตถุ จากกระจกไปครับจากกระจกไปไปถึงจุดตัดของเส้นปะแนวรังสีที่เป็นระยะภาพ ระยะภาพ นักเรียนก็วัดนะครับ ระยะวัตถุ ได้เท่าไหร่ก็บันทึกผลลงในตารางนะครับระยะวัตถุ นะครับระยะภาพนักเรียนก็วัดนะครับระยะภาพ ได้เท่าไหร่นักเรียนก็ บันทึกผลลงไป นะครับบันทึกผลลงไป ระยะภาพ ครับ หาเข้าไปนะครับเสร็จแล้วนักเรียนก็ทดลองอย่างนี้นะครับโดยเปลี่ยนระยะวัตถุไปเรื่อยๆ นะเปลี่ยนระยะบ้าง เราก็ทำตามขั้นตอนนี้ไปเรื่อยๆครับเปลี่ยนระยะนี้นะครับเปลี่ยนระยะวัตถุ ไปเรื่อยๆแล้วก็หาความสัมพันธ์ของระยะภาพ ครับนักเรียนก็จะได้ ความสัมพันธ์ของระยะ วัตถุกับระยะภาพ นะครับ